นี่แฟน
เขาเจอเบคอนตามอยู่แฟน มันกระโดดด้องๆเลย
นี่ ตรงนี้ไง ตรงที่ทำดาบ อันนี้ไม่ใช่แฟนนี่นะ อันนี้นะ
แฟนอยู่ไหน
นี่อยู่จุดเกิดนั่นแหละ
เขาอยู่เกาะนารูโตะ
เจอพี่ก่อนได้ไหม นี่ อัญเชิญหนูที่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งที่สุดแล้วครับ มา เราทำมดแรงเอสกันดีกว่า
ไหนวะแฟนอยู่ไหน
นี่จ่ายเลย
เขาบินมาเกาะแรกละ
ห้าเอ็ม จ่าย ห้า เอ็ม
อยู่ไหน
แป๊บนึง เดี๋ยวเขาพาแฟนไปฟาร์มเวล เขาก็จะไปฟาร์มด้วย นี่เขาได้มด เอส เอส มาแล้ว นี่แฟนตรงที่ตีดาบ นี่นี่นี่ตรงเนี้ย เห็นไหมดาบคุณผู้หญิงคนนี้เขาเป็น อ่า ประกายไฟเห็นปะ เอฟเฟกต์ นั่นแหละ ทำตรงนี้แหละ
อ๋อ ลองจ่ายหกแสนเพชรน่ะเหรอ
ไม่คือเราต้องมีวัตถุดิบไอ้ที่ว่าเป็นสีฟ้าๆด้วยแฟนเห็นไหม เนี่ยฟ้าๆเนี่ย
อืมใช่หาไงวะ
สามสิบหกอัน เอ เอฟ เค จะได้เร็วกว่า หรือไม่ก็ไปลงเกตที่เราลงเกตกันนั่นแหละ ไปเกาะไบโคเวอร์ไป
เขาจะไปฟาร์มก่อน
เนี่ยมาเนี่ยตามเข้ามา ไปฟาร์มเวลมัน นี่กว่า มาเนี่ยไปไบโคเวอร์
แฟนอยู่ไหน โอเวอร์อ๋อ
เราจะได้เวล เวลเงาขึ้น เยอะมาก น่าจะตีไม่กี่ตัวก็ตันละ เราจะไปเก็บอันนี้ให้หมด นี่แหละ เราตีตัวที่กากที่สุดเนี่ยแหละ มา นี่ ตีตัวนี้ ช่วยกันตีเดี๋ยวก็ตาย ลงมา ตัวที่แฟนจะเก็บเวลเอามาใส่ให้หมดเลย ไอตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้วมั้งไอตัวเกาะแรกที่ว่าเป็นแรงเอสแฟนอะถ้าแฟนไม่มีอีกิตอีกเหรอ เพราะไอตัวนี้ damage มันน้อย
มันสามล้านเลยนะตอนเนี้ย
สามล้านเอง แฟนดูอีกิตด้วย อีกิตแรงเอสมันตี อ่า ห้าร้อยกว่าล้านเลยนะ แค่มันตันอะ ตีตีตี นะครับเขาให้แนะนำให้แฟนทำมดไปใช้ก่อน มันทำง่าย อีกิจมันกว่าจะได้ทำ เพราะว่า รหัสเขายังไม่ได้ทำเลย เพราะว่าแรงไอ้นี่มันไม่มาสักทีอะ ไอ้แรงแรงอะไรวะ แรงดีเหรอ ใช่แรงดีมันไม่มาเลย เขาเลยทำไม่ได้ ขาดตัวเดียว แต่มันไม่มา ให้แฟนทำมดไปใช้ก่อนจะได้ ไปทำไปหาตัวอื่นได้ ไม่งั้นมันก็จะตันอยู่แค่นี้ สู้เขาสู้เขาอีกรีส ทรงแรงจีนี่น่าจะ เมื่อก่อนน่าจะเคยอยู่ เอ เอฟ เค แน่เลย ก็เลยมีคนมีแต่มีคนน้อยมาก ก็จะเล่นไม่ทัน ก็เลยอดได้ ทรงแรงจีเลย มันส่งของให้เพื่อนได้อะแฟน แฟนเวลไม่ถึงเหรอหรือยังไง ทำไมมันไม่ขึ้น ชื่อแฟนวะ มันส่งให้ไม่ได้เหรอ หรือว่า มีเวลา อันนี้หรือเปล่า ผู้รับ
หายง่ายไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ตาย ก็เลือดมันเยอะ เบลมันจะขึ้นพรวดเลยแหละแฟน แฟนดูสังเกตมดเขาเลเวลหนึ่งนะ มันจะขึ้นขนาดไหน เลือดมันเยอะ ก่อนหน้านี้เขาก็นี่แหละ มาตีตัวนี้แหละ เอา เอาเพจเจ็ดสิบล้าน ตีคนเดียว ตั้งนาน แผนสกัดเอาเพชรเลย ไม่ต้องไปสกัดเอาตัว มันมันน่าจะเป็นแค่แรง E มั้ง แต่ถ้าเป็นแรง เอส เอส มันจะตีอยู่ ร้อยล้าน B ประมาณนั้น แต่อย่าไปหาทำเกรดลงยาก ใกล้จะตายแล้ว เร็ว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  เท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  สู้เขา เบคอน ไปตี ไปตีเบรุแล้ว จะตายแล้ว อ่า ขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นเท่าไหร่ ดูสิ ขึ้นถึงร้อยเวลไหม แล้ว สกัดเพชร นี่ไม่ติด กัดเป็นเพชรก็ไม่ติด นะ ขึ้นมาเลเวลสี่สิบ
แฟนเขาติดแฟนแฟนเขาติด
ขึ้นมาสี่สิบสี่ไปเองเหรอเลเวลเนี่ย อาจจะเป็นเพราะ damage มันยังน้อยอยู่หรือเปล่า ของแฟนมีตัวตันบ้างไหม
ไม่
มันต้องตี damage เยอะด้วย นี่ไงอีกตัวหนึ่งแฟนจะตันแล้วนะ ก่อนหน้านี้เลเวลมันเท่าไหร่เอง ตอนนี้มันร้อยเก้าเก้าแล้วนะ rank S น่ะ ถ้าเกิดมันยิ่งตีเยอะ มันยิ่งไอ้นี่ขึ้นเยอะ damage เออ เลเวลอะ เพราะเมื่อกี้ของเขามันตีตัวละสี่ร้อยเอง ใน rank S เนี่ย มันก็เลยขึ้นมาแค่เลเวลสี่สิบสี่ เห็นไหม ตายเร็วขึ้น เพราะ rank S แฟนมัน damage มันเยอะขึ้น แป๊บเดียวครึ่งละ นี่ ฟาร์มเวลให้มันตันกันแล้วค่อยไปตีมด จะไปเก็บมด rank S ให้ครบสี่ตัวเขาจะได้ไปหาเบรุ ชะชะชะ ชะชะชะ ติดไหมนี่ติด ได้เพจมาแล้ว โอ้ย ขึ้นมาตัวละสี่สิบเวลเลยแฮะ ก็ได้นะเนี่ย ขึ้นมาแปดสิบเวลละ เป็นเขาแปดสิบเวลแล้ว เป็นตี ไม่เป็นไร ตังแฟนไม่พอหรอกถ้าแฟนจะไปซื้ออาวุธร้านนั้น
ทำไมมันถึงได้ขายราคาสร้างตึกแล้วเนี่ย
<laughs> เกาะสุดท้ายนะ
โอ้โห
เกาะสุดท้ายก็งี้แหละ นู่นแฟนไปดูไอ้พ่อใหญ่ขายเรือนู่น มันจะมีเรือเอสขายด้วย ถ้าแฟนตัง พอแฟนก็ซื้อเรือขี่ เร็วมาก
เกาะเนี้ยเหรอ
เห็นไหมน่ะ ท่าเรือน่ะ มันมีเรือขายอยู่
เขาขี้เกียจเสกเรือเขาเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเวลาจะใช้ไวเวิร์นบินอ่ะให้กดกระโดดแล้วก็กดเอเนี่ยกดตัว เอ็ม
ไม่ ก็กดกระโดด แล้วก็กดไอ้นั่นแหละ เอ็ม
ก็ใช่ไอ้สเก็ตบอร์ดอ่ะ เออแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตลอดมาเขาไปกดสเก็ตบอร์ดเขียวตลอดเลยดิที่แบบไม่ใช่ตัว เอ็ม นะเขาไปกดแล้วก็ไปกด
อ๋อ
เอ ตรงไวเวิร์นอ่ะ
แฟนกดอันนั้นเหรอ อันนี้มันก็กระโดดแล้วก็เป็นลายไวเวิร์น แต่ถ้า ถ้าเกิดเรายืนพื้นอยู่มันก็จะเป็นสัตว์ขี่สัตว์ไอ้นั่นของเรา สัตว์วิ่งเนี่ย
ใช่
แต่ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดแฟน เอ่อ ไม่ได้เอาสัตว์ขี่ไป เอา เอา เอาไปแค่สัตว์ เอ่อ เอา เอาไปแค่มังกรอ่ะ มันก็จะเป็นมังกรให้แฟนนะ
อืม
เวลาแฟนกดอ่ะ มันก็จะเป็นมังกรอย่างเดียวเลย เดี๋ยวขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว ว้าว ร้อยสิบแล้ว มันตันสองร้อยไป แฟนมา ไอ้หมอนั่นก็ฟาร์มเวล แฟนตี ไปไหนแล้ว อย่าไปกวนไอ้หลังมานี้มาช่วยเขาเนี่ย ตีมันไม่ตายหรอกนะ มานี่ แฟนขาดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ขาดสามตัว แฟนมีตังค์อยู่เท่าไหร่อ่ะ ไอ้ที่ว่าเป็นตังทองอ่ะ
ไม่รู้ดิมันดูไง
กดไปที่ร้านค้าแล้วก็กดเห็นไหม ร้านค้า อ่ะ จำหน่วย จำ อ๋อ จำ จำหน่ายตั๋ว มันจะขึ้นบอก
หกสิบเจ็ด
ข้างบนเท่าไหร่นะ
หกสิบเจ็ด
ฮะ
หกสิบเจ็ด
เอาไปซื้ออะไรเหลือหกสิบเจ็ดเอง
ไม่รู้
ฮะแฟนก็ลงเกรดบ่อย หรือว่าแฟนไม่ค่อยได้ลง เขามีตั้งสองร้อย มันซื้อเกมพาสได้แล้วมันก็ส่งให้เพื่อนได้ อืม ใกล้แล้ว ตีตัวละ ถ้ามีไอ้เกมพาร์ทคูณสองมันน่าจะ เลเวลเต็มน่าจะตันไปแล้ว ฮ่า นี่ก่อแรกมาแล้วแฟน ตีตัวนี้เสร็จ ตีเร็วๆ เราจะวาร์ปไปเกาะแรก เราจะไปดูเกต เร็ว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 แฟนฆ่ามัน เร็ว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  ขนาดเราลงทุนไม่ไปตีเกาะหมด ยังไม่ตันเลย อืดอาดมากเลย นี่ไปแฟนรีตัวแล้วไปเกาะแรก เอีย เกตอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ล่ะ ไม่อยู่
ไม่ไวเวิร์นมันบินสามตัวอย่างนั้นมันอ่ะ
ทำบั๊กอะไรกันหรือเปล่า เจอกันไหม เขาว่าน่าจะอยู่ ไม่ตรงที่เล่นเทนนิสก็ บนสะพานแน่นอน ไม่ใช่เทนนิสดิ สนามบาส สนามบาสสนามบาส นี่สนามบาสจริงด้วย แฟนมา ตามเขามามัน อยู่นี่สนามบาส ข้างล่างสะพานอะแรง แรงสี่เนี่ย แรงสี่แฟนยังไม่ได้นี่ใช่ไหม มาแล้ว
อยู่ไหนวะ
ใต้สะพานนะสนามบาสอะ ไม่ได้ตามมาหรอ แรงสี่นี่เขาถ้าจำไม่ผิดได้มาสองตัวแล้วนี่ เขาต้อง เขาต้องเอาไหม ไม่รู้ว่าต้องเอาไหม แต่ใช้แค่ดาบก็พอละ นี่แฟนดาบเขาฟัน ทีละสี่ล้าน
โอ้ยทำไมมันชอบไม่ตีให้เขาอ่ะ
กัน ถ้าเกตไอ้ เกาะวันพีซ มาเดี๋ยวเขาพาลง ถ้าแฟนได้ดาบมาใช้ดาบตีมันจะง่ายกว่า ถ้าไปซื้อเอาอ่ะมัน มันแพง แถม damage ที่ได้มา ถ้าไม่ใช่เกาะสุดท้ายก็ไม่ได้น่าซื้อหรอก
เขาตีเลยนะ
อืม สกัดเลย เขามีแล้ว
Yeah.
เกตซ้อนปะ ไม่ซ้อน